ชี้เป้าเกมใหม่ Battle Cry World War Game คนที่ใช้ iPhone และ Android ก็เล่นได้นะครับ ดีครับมาอีกหนึ่งเกมนะครับมาชี้เป้าอีกแล้วสำหรับคนชอบเกมสงครามนะครับ ตัวสะกดแบบนี้
ภาพปก BattleCry World War Game หัวข้อ
เนี่ยครับ
70%
เดี๋ยวขออนุญาต
สร้าง ตัวอักษร ตัวพิมพ์ใหญ่ B
B Bravo
R A
A Alpha
Alpha T Tango T Tango L Lima E Echo ตัวพิมพ์ใหญ่ C Charlie R Romeo Y Yankee
ก็ Battle ที่แปลว่าต่อสู้แล้วก็ Cry ที่แปลว่าร้องไห้นะครับ ใครที่ใช้ Android ก็เข้า Play Store โหลดได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ใช้ iPhone ก็เข้า AppStore โหลดได้เลยเช่นกันนะครับ ค้นหาคำว่า Battle Cry BATTLECRY แต่เมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Battle Cry ก็พิมพ์แค่นี้แล้วลองหาตัวชื่อแอปนี้
ภาพ BattleCry World War Game หัวข้อ
แต่ว่าเหมือนเดิมครับเล่นไม่ค่อยเป็น เพราะว่ามันเป็นเกมแนว multiplayer ใช่ไหมแบบ เขาเรียกว่าเป็น strategy กันเลย ซึ่งโอ้เดี๋ยวผมไปแปลภาษาอังกฤษด้วย Instant Translate เป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆฟังไปฟังกันเลยครับ
คำอธิบายของแอป สุดยอดเกม RPG สงครามโลกครั้งที่ผู้เล่นหลายคนคลาสสิกพร้อมกลยุทธ์เชิงลึก สวมบทบาท MMO กับ Ops การต่อสู้ กองทัพ กองทัพอากาศ กองทัพเรือ กัปตัน ผู้บัญชาการ สหพันธรัฐ เศรษฐกิจ ด่านหน้า R&D Risk พันธมิตร สงคราม Total Domination Tournaments และอีกมากมาย เข้าร่วมตอนนี้สร้างกองกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและครองโลก มากกว่า 500,000 ดาวน์โหลดทั่วโลก ผู้เล่นของเรากล่าวว่า ง่ายต่อการเล่นและติดเกมนี้เป็นหนึ่งใน MMORPG ที่ดีกว่า มันเหมือนกับสงครามโลกที่ใช้สเตียรอยด์ฉันชอบวิธีการตั้งค่ามีคุณสมบัติมากมายและใช้งานง่าย ดีกว่าสงครามโลก เกี่ยวข้องกับสหพันธ์พันธมิตรและภารกิจมากกว่า Battle Cry โลกแห่งสงคราม เรื่องย่อ ในโลกแห่งสงครามและความโกลาหลในอนาคตฮีโร่ลุกขึ้นเพื่อนำกองกำลังของเขาไปสู่ชัยชนะในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่กับศัตรูเพื่อนำความสงบกลับคืนมาและครองพวกเขาทั้งหมด คุณสมบัติของเกม Battle Cry เป็นหนึ่งในเกม RPG แนวสงครามโลกครั้งที่เข้มข้นและหลากหลายที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์เคลื่อนที่ใดๆ iOS Facebook Chrome Store หรือบนเบราว์เซอร์ของคุณสิ่งนี้ทำให้คุณสามารถเรียกใช้บัญชีเดียวกันได้จากทุกที่ ดำเนินการในส่วนต่างๆของโลก ยึดดินแดนคืนและกวาดล้างพื้นที่ของศัตรู สร้างกองกำลังทางทหารอันกว้างใหญ่ของคุณ กองทัพกองทัพอากาศกองทัพเรือและหน่วยพิเศษ ด้วยยูนิตมากมายให้เลือก สร้างการป้องกันของคุณด้วย All Posts แสดงแสนยานุภาพทางทหารของคุณใน Battles เอาชนะและกำจัดคู่แข่งของคุณทำลายการป้องกันของพวกเขาและยึดทรัพยากรของพวกเขารับประสบการณ์และความคืบหน้าผ่านระดับที่ไม่จำกัด อัปเดตกลยุทธ์ทางทหารของคุณด้วยคะแนนทักษะคะแนนยุทธวิธี R&D และการฝึกซ้อมทางทหารต่างๆ รับสมัครผู้บังคับการและมอบหมายให้พวกเขาควบคุมหน่วยของคุณระหว่างการต่อสู้ สร้างโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมและหน่วยพลังงานเพื่อจัดการเศรษฐกิจของคุณและเพิ่มกระแสเงินสด ปกป้อง Federation Zones ของคุณเอาชนะคลื่นศัตรูและเพิ่มระดับกัปตันเฟดของคุณ แทรกซึมเข้าไปในแนวข้าศึกและเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษเพื่อยึดจุดยุทธศาสตร์และรับข้อได้เปรียบที่สำคัญ ใช้ศูนย์บัญชาการของคุณเพื่อเปลี่ยนคำสั่งของคุณไปยังแนวรบต่างๆทั่วโลก รับเหรียญเกียรติยศ ความสำเร็จที่ไม่ซ้ำใครและได้รับความเคารพจากกองกำลังของคุณ คำสั่งสั่งให้โจมตีคู่แข่งของคุณเพื่อทำให้พวกเขากระสับกระส่ายและนำความกลัวมาสู่จิตใจของพวกเขา ประกาศ diplomacy กับเพื่อนบ้านของคุณและให้พวกเขาใกล้ชิด คุณสมบัติของเกม พันธมิตร เข้าร่วมพันธมิตรที่ทรงพลังและครองโลกเป็นทีม แชทกับ Alliance ของคุณและสวมใส่ Alliance ที่ทรงพลัง มีส่วนร่วมใน Alliance Wars และรับรางวัลสงครามที่น่าตื่นเต้น ได้รับความเคารพจาก Alliance กลายเป็น General หรือเริ่มต้น Alliance ของคุณเองและรับสมัครสมาชิกของคุณสร้างทีมใหม่ ยึดรัฐพันธมิตรอื่นๆ และมอบหมายผู้ว่าการของคุณเองเพื่อรวบรวมการจ่ายเงินรายชั่วโมงที่ส่งไปยังสมาชิกพันธมิตรของคุณทั้งหมด ยึดฐานกลยุทธ์อื่นๆ เพื่อรวบรวมการจ่ายเงิน เข้าร่วม Total Domination เพื่อทำสงครามกับพันธมิตรอีก 3 คนพร้อมกัน ผู้ชนะจะได้รับรางวัลทั้งหมดส่งและรับการสำรองข้อมูล Alliance ที่ทรงพลัง ค้นหาพันธมิตรที่ตรงกันด้วย CN Destroy ทำสงครามกับ Axis Alliances อัตโนมัติเพื่อรับรางวัลที่น่าตื่นเต้นและ Alliances ใหม่ ใช้ Counter Strikes เพื่อล้างแค้นคู่แข่งที่ยุ่งกับสมาชิกพันธมิตรของคุณ เข้าร่วมการแข่งขันรายสัปดาห์และรับความเคารพในเกมสำหรับพันธมิตรและตัวคุณเอง บัญชี ซิงค์บัญชีของคุณกับ Facebook Google Google Play เกม อวตารที่กำหนดเองด้วย Gravatar Facebook โปรไฟล์ผู้เล่นในเกมความคิดเห็นสด
โอเค ฟังกันจบแล้ว ถ้าสนใจเล่นเดี๋ยวผมโหลดมาแล้วนะ มีทั้ง iPhone และ Android
Dynamic Net เปิดปุ่ม
เดี๋ยวผมกดเปิดปุ๊บนี่เข้ามาที่
เปิด
iPhone นะ
Battle Cry ฮอก
นี่เข้ามาแล้ว
General Select your player name to close จุดไข่ปลาสามจุดฮอก
จริงๆเขามีเพลงนะ เนี่ย
ฮอก General your player name จุดไข่ปลาสับ
ก็ voice over เข้าถึง Talkback ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็มีซาวดนตรีบ้างประกอบ แต่ตอนนี้ซาวผมหยุดไว้
คลิกทีจุดไข่ปลาสามจุด
ต อนนี้ผมมาอยู่ในหน้าให้ใส่ชื่อนะครับ
ช่องป้อนข้อความ
ก็เพื่อนๆสนใจก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ คล่องการเล่นเกมก็รีวิวกันได้มาเหมือนเดิมครับ บริการหมอคอม1414 Plus มาชี้เป้าให้กับคนชอบเล่นเกม แต่อันนี้ต้องบอกว่าถ้าบน iOS มี some minor ก็คือมีบางส่วนที่ voice over เข้าไม่ถึง แต่ว่าไม่ยากนักที่จะผ่านไปได้นะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองโหลดไปเล่นดูเกมนี้ฟรีครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android BattleCry World War Game ใครชอบเกมสงครามรวมคนเป็นกลุ่มโอ้เมื่อกี้รายละเอียดยาวมาก ฟังแล้วโอ้โหมีทั้งกองทัพหลายๆกองทัพก็สนใจลองโหลดไปเล่นกันดูครับฟรีครับชี้เป้าโดยบริการหมอคอม1414 plus นะครับผมฝากติดตามทุกๆช่องทางของ1414 plus ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผมไม่ได้สอนเล่นนะจ๊ะเล่นไม่เป็นจ้าสวัสดีครับ